สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มากันดึกเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีเป็นงานดาบและก็งานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันมากันห้าเล่มนั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่างานเนี่ยออกมาสดๆจากเตาเย็นนี้เลยนะคะ วันนี้พี่ช่างเราเร่งงานกันจนถึงค่ำถึงมืดกันเลยทีเดียว วันนี้เราก็เลยมีงานดาบสวยๆมาให้ชมกันหนึ่งเล่มค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะสำหรับงานดาบเล่มแรกของเราเนี่ยต้องบอกค่ะว่ายาวค่อนข้างยาวมากๆเลยนะคะตรงนี้ เฉพาะใบเนี่ยก็จะยาวอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา เก้า มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นิ้วค่ะ ด้ามถือก็จะยาวอยู่ที่ สิบสามจุดสอง นิ้วนะคะ ตรงนี้เป็นงานดาบที่ทำมาจากเหล็กแหนบแต่สันจั่วนะคะ สันจั่วแต่ไม่ใช่งานหงายนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอ ขอเช็คนิดนึงว่าเป็นงานงานหงายไหม อ่า สันจั่วงานหงายด้วยนะคะ แต่คือด้ามหนักนะคะ ตรงนี้นี่ ถ้างานหงายนี่คือถ้าวางไว้บนมือตรงนี้เนี่ย คือดาบมันจะเหมือนคล้ายๆว่ามันจะเด้งคืนนะคะ ตรงนี้นี่สันจั่วเป็นใบงานหงายด้วยนะคะสำหรับงานเล่มแรกของเราที่เป็นเหล็กแหนบที่บอกว่าวันนี้ถึงค่ำถึงมืดกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะดาบเล่มนี้เลยนะ ตรงนี้แบ่งปันในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานของเราจะส่งให้ฟรีนะคะสำหรับงานมีดเล่มที่แรกของเรามีเพียงเล่มเดียวเท่านั้นนะสำหรับตรงนี้ แต่สำหรับใบงานหงายเนี่ย อืมบางเล่มก็ไม่เป็นนะคะ เหมือนเราทำสันจั่วแต่ไม่ใช่งานหงายนะคะ แบบคือใบมันจะเด้งๆตรงนี้ได้ค่ะ มาต่อกันได้เลยค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเราเล่มที่สองนั่นเองค่ะ จะมาเป็นทรงมีดแคมป์เลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สองของเรา จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะคะ และด้าม หก นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ สำหรับงานทรงมีดแคมป์ของเราตรงนี้นะคะ วันนี้เราไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้ค่ะ เพราะว่างานค่อนข้างรีบและก็เร่งมากๆเลย เพราะว่าถ้ายิ่งช้าไปกว่านี้นี่คือจะดึกเลยนะคะ ตรงนี้ พี พี เอฟ ซี บางท่านว่ารอชมงาน บางวันก็มาดึกมากเลยนะ วันนี้บอกเลยค่ะว่ามาดึกกันจริงๆค่ะ สำหรับเล่มที่สามตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ กว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้ามจับอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ สำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเราที่เป็นทรงมีดอีเหน็บนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มนี้ก็จะมีเป็นรอยเส้นของเหล็กตลับลูกปืนวงในนะคะ จะมีเป็นเอกลักษณ์ของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานค่ะ เพราะว่ารอยนี้เกิดจากธรรมชาติของเหล็กเลยทีเดียวนะคะ และก็มาต่อกันเล่มที่สี่ค่ะ แต่สำหรับเล่มที่สี่ของเราไม่เป็นนะคะ ตรงนี้ เป็นวงเดียวกันนะ แต่ตอนเราทำอ่ะเราตัดอะค่ะ มันจะมีบางอันที่โดนนะโดนคือโดนขอบเส้นมันตรงนี้ แล้วก็มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราจะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิลนะคะ กว้าง สอง นิ้วและด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มนี้เล่มที่สี่ของเราไม่มีลายเส้นนะคะ ตรงนี้อ่าสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการอยากจะดูในส่วนของรายละเอียดมีด หรือว่ารูปภาพที่ชัดเจนก็สามารถ add LINE มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของหน้า Facebook ของเฌอเบลล์มีดดาบไทย ก็จะลงคลิปและก็รูปรายละเอียดมีดให้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ และก็มาต่อกันเล่มที่ห้าได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับเล่มที่ห้าก็จะมีรอยเส้นนิดนึงนะคะ หรือว่าจะเป็นเหล็กอันนี้เหมือนกันใช่นะคะ น่าจะเป็นเหล็กที่แบ่งออกมาแล้วตัดโดนขอบนะคะ เรียกว่าขอบเหล็กตัดลูกปืนวงข้างในนะคะสำหรับเล่มที่ห้าตรงนี้ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ มาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่หกไม่มีนะคะสำหรับงานเล่มที่หกเนี้ยน่าจะคู่กับเล่มที่สี่เป็นเหล็กที่ตัดแล้วไม่โดนนะคะ ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ น้ำหนักพอดีใช้งานหนักใช้งานจริงได้ และเอกลักษณ์ของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนค่ะว่าเป็นคือต้านสนิมได้ดีกว่าเหล็กแหนบนะคะ และก็เหล็กเนื้อเหล็กก็จะเป็นค่อนข้างที่แข็งแรงและก็กล้านั่นเองค่ะ จึงทำให้คมเนี่ยนานขึ้นนะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรา วันนี้ก็จัดมากันเพียงแค่หกเล่มค่ะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่มาให้กำลังใจทุกๆคลิปเลยนะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้เราทุกๆคลิปเลย ขอให้พี่เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ และก็เจริญรุ่งเรืองในทุกด้านเช่นกันค่ะ มีโชคมีลาภด้วยนะ ถูกหวยถูกงวดด้วยนะ ต้องอวยพรให้สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามในส่วนของเฌอเบลมีดดาบไทยนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ